เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญชมVTR กันได้อีเอชา เอชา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 หน่อยแม่
ทีมสร้างสรรค์แห่งปี ทีมถ่ายภาพใต้น้ำกล้าทะเล
จากเราแค่เอาทองเนี่ยขึ้นรถแล้วก็ขับมา
ทีมนักแสดงปิดเมืองล่า
นายขนทองของไซมอนจากกรุงเทพไปพัทยา แล้วระหว่างทางตำรวจก็ดักทางไว้
อะไรบ้างวะเนี่ยระเบิดเหรอ
ที่อะไรมีแต่กลิ่นเลือดผมเป็นตำรวจไม่ใช่หมารับใช้
รอสัญญาณ ถ้าพี่วิ่ง
ทีมออกแบบแอคชั่นฝ่านรกเมืองเทวดา
เดี๋ยวผมจะรีบเก็บเงินมาจ่ายงวดสุดท้ายพี่ ที่ดินนี้มันจะได้เป็นชื่อพี่สักที แต่งงานกันนะ
ทีมนักแสดงวิมานหนาม
ชาติหน้าเองไม่ต้องเกิดมาเป็นลูกแม่นะ
ผมขอบวชให้แม่แทนพี่เสก ขอผมเป็นลูกชายแม่อีกคนนะ
กูเคยบอกมึงเลยได้มึง
กูไม่ให้มึงเอาอะไรไปทั้งนั้นน่ะ
ถ้ากูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้อะไรเลย
แต่นี่เป็นของโลกกูมึงเจาะจมูกเป็นควายอย่างเงี้ยมึงถึงพูดอะไรไม่เข้าใจไง
กูบอกแล้วไง กูไม่ให้น้องกูไปกับมึง
กูรู้เรื่องมะเร็งแล้วนะไอเอ็มมันเป็นคนบอก
ทีมนักแสดงหลานม่า
ก็มันเป็นร่างกายของมาปะ
นึกยังไงจะไปนอนบ้านอาม่า
มึงก็หว่านพืชหวังผลเหมือนกันใช่ไหม
ช่วงนี้ม่าให้เอ็มเกาะกินไปก่อนแล้วม่าหายแล้วเอ็มค่อยไปแล้วกัน
มึงเป็นคนจีนภาษาอะไรวะ ฟังไม่ออกสักคำ
คนจีนภาษาไทยไง คนจีนภาษาไทย
กูจะนอนแล้ว
ที่ได้รับรางวัลทีมสร้างสรรค์แห่งปี ได้แก่
ทีมนักแสดงภาพยนตร์วิมานหนาม
โดยบริษัท GDH 559 จำกัดร่วมกับใจสตูดิโอ
ขอเชิญทีมงานวิมานหนามได้เลยบนเวทีค่ะ และต้องขอขอบคุณสามน้านะคะ จากคุณพระช่วยนายโยงนะพวงนันดงที่ให้เกียรติประกาศรางวัลนี้ค่ะ ทีมสร้างสรรค์แห่งปีค่ะ เชิญเลยนะคะ อีกบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องอิงฟ้าน้องเจฟนะคะ แล้วรวมถึงสุดหล่อของเราด้วยขอเสียงปรบมือให้กับทีมวิมานหนามค่ะ รางวัลนี้เป็นของทั้งคนเบื้องหน้านะคะ นักแสดงทีมงานเบื้องหลังทุกคนเช่นกันนะคะ
ก็ตัดสินยากมากเลยนะคะแต่ละเรื่องนี้ก็คุณภาพทั้งสิ้นเลยนะคะ
ค่ะ ขอเชิญน้องๆกล่าวความรู้สึกด้านหน้าได้เลยนะคะ เก่งไหม เก่งมากก็ส่งเสียงดังๆได้เลยจ้า
หรือมันมีสองไมค์อยู่แล้วพูดกันคนละไมค์ไหม ก็ ขอบคุณก่อนเลยขอบคุณGDH ขอบคุณพี่บอสขอบคุณพี่ตั้งขอบคุณทีมงานที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทุกคนก็พวกเราในฐานะที่นักแสดงจะทำหน้าที่นักแสดงอย่างเต็มที่ไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีทีมที่ดี ที่เราทำงานกันมาอย่าง ฮารุโหดนะครับผมใน2 เดือนนรกนั้น <laughs> ก็คือแบบเรา ทั้งเจอทั้งฝนทั้งแดดทั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เราผ่านมาได้เพราะว่ามีทีมที่ดี มีทีมนักแสดงที่ดีมีเพื่อนๆที่ดีที่ เรา ฝ่าฟันกันจนมาถึงทุกวันนี้ครับผมขอบคุณอีกหนึ่งคนเนาะ ที่ วันนี้ไม่ได้มากับเราแต่ว่าน่าจะ มองอยู่นะครับผมอาจจะนั่งอยู่ในนี้ครับผมขอบคุณแม่สีดาอีกครั้งหนึ่งครับผม หวังว่าท่านจะภูมิใจกับพวกเราที่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็อยากจะบอกคุณแม่ว่าเราทำได้แล้ว ครับผมสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะก็ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องวิมานหนามนะคะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของตัวฟ้าเองด้วยแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ บอกตรงๆว่าเอาความผูกพันออกไปยากมากๆเช่นเดียวกันเพราะว่าในเรื่องนี้อย่างที่บอกว่า เราเกือบตลอด2 เดือนที่เราอยู่ในสถานที่ที่แทบจะไม่มีสัญญาณแล้วก็ ค่อนข้างเจอกับอุปสรรคในเรื่องของอากาศก็ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ว่าต้องขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะคะแล้วก็ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างที่เจฟได้กล่าวไปข้างต้นนะคะคือเราเหนื่อยไปพร้อมกันจริงๆแต่ว่าผลผลิตที่ออกมาก็เป็นที่น่าภูมิใจแล้วก็สิ่งที่เราดีใจไปมากกว่านั้นคือตอนแรกยังแอบกลัวอยู่ว่าจะมีคนเข้าถึงเรื่องนี้ไหมหรือจะมีใครหลายๆคนสามารถเปิดใจให้กับแนวภาพยนตร์นี้ไหมก็ยังคุยกับพี่บอสกันอยู่ว่ามันยากมากๆที่เราจะตีความเข้าใจกับโดยเฉพาะคนไทย แต่สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณนักแสดงทุกๆคนที่ส่งอารมณ์จนทำให้คนสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันได้ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะสำหรับรางวัลนี้ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยจ้า
ครับผมก็ <laughs> ตื่นเต้นมากเลย ก็ ขอบคุณทางผู้ใหญ่ GDH นะครับ ขอบคุณทาง ดูมันดิ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณ ทุกฝ่ายเลยทีมวิมานหนามทุกคนทุกคนทำงานหนักกันมาก ๆ คือด้วยระยะเวลาที่มันค่อนข้างจำกัดด้วยคิวพี่ๆทุกคนด้วย เพราะฉะนั้นเวลาการถ่ายทำมันจะต้องติดติดกันเลย เราถ่ายทำกันแบบหนักมาก ๆ วันต่อวันเลย แทบจะไม่ได้พักเลย แล้วก็ผมเคยพูดเล่น ๆ กับแม่ว่า สักวันหนึ่งเราจะมารับรางวัลด้วยกัน ทีมงานจะมารับรางวัลด้วยกัน ก็ แม่จะได้เห็นน่าจะได้เห็นวันนี้แม่น่าจะยืนอยู่ข้างเราครับ ก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ
ขอบคุณน้องเจฟ น้องเก่ง แล้วก็น้องอิงฟ้านะคะ เดี๋ยวอยู่บนเวทีรอสักครู่นะคะ
ค่ะก็ขอเชิญดรชำนาญงามมณีอุดมนะคะรองผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์หม้อชอบดอกไม้แสดงความยินดีนะคะซึ่งเราก็ดูจาก VTR นะคะผู้เข้าแต่ละทีมนี้คือสูสีแล้วก็เชื่อเฉือนกันน่าดูเลยซึ่งนั่นหมายความว่าฝีมือคนไทยของเรานี่ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะนับถือจริงๆเลย
ใช่แล้ว ค่ะ แล้วก็หวังว่ารางวัลนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะทำให้เรานึกถึงอีกหนึ่งผลงานที่ทีมนักแสดงรวมถึงแม่สีดาพัวพิมลนะคะ ได้ฝากฝีไม้ลายมือไว้ให้กับสุดยอดการแสดงในเรื่องนี้ไว้กับในใจคนเราทุกคน ขอเสียงปรบมือให้กับวิมานหนามกับทีมสร้างสรรค์แห่งปีอีกสักครั้งค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยมากๆเลยนะคะ